พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
ประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยแบ่งออกตามลักษณะของรูปแบบการแสดงเป็นสี่ประเภทดังนี้นะครับ โขน เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูง เอกลักษณ์ของการแสดงโขนคือ ผู้แสดงต้องสวมศีรษะโขน นิยมจัดแสดงเฉพาะพิธีสำคัญ ได้แก่ งานพระราชพิธีต่างๆนะครับ ละครเป็นการแสดงที่เป็นเรื่องราว ซึ่งพัฒนามาจากการเล่านิทาน ดำเนินเรื่องโดยใช้ท่ารำและบทร้องนะครับ รำและระบำเป็นศิลปะการร่ายรำประกอบเพลง มีลักษณะการแสดงที่แตกต่างกัน ดังนี้นะครับ รำคือการร่ายรำที่มีผู้แสดง หนึ่งถึงสอง คน ได้แก่ รำเดี่ยว และรำคู่ มีกระบวนท่ารำ การแต่งกายตามรูปแบบการแสดง ระบำ คือการร่ายรำที่มีผู้แสดงสองคนขึ้นไป ไม่เล่นเป็นเรื่องราว ระบำแบบมาตรฐาน มักบรรเลงด้วยวงปี่พาทย์นะครับ การแสดงพื้นเมืองเป็นศิลปะการแสดงที่มีทั้งรำ ระบำ ฟ้อน หรือการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้น แบ่งเป็นสี่ภูมิภาคดังนี้นะครับ ภาคเหนือเป็นการแสดงประเภทฟ้อน มีลีลาท่ารำอ่อนช้อย นุ่มนวล สวยงาม เช่น ฟ้อนเทียน ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ เป็นต้นนะครับ ภาคกลางเป็นการแสดงที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตเกษตรกรรม ให้ความบันเทิง สนุกสนาน เช่น รำกลองยาว เล่นเพลงเกี่ยวข้าว เป็นต้นนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นการแสดงที่มาจากวัฒนธรรมประเทศลาว และวัฒนธรรมประเทศเขมร จังหวะค่อนข้างเร็ว สนุกสนาน เช่น เซิ้งสวิง ลำเต้ย เป็นต้นนะครับ ภาคใต้เป็นการแสดงที่มาจากวัฒนธรรมไทยมุสลิม และไทยพุทธ เช่น ลิเกฮูลู การแสดงมโนรา หนังตะลุง เป็นต้นนะครับ